เมื่อนักเรียนเข้ามาในหน้าเว็บไซต์นะคะแล้วนักเรียนเลือกหัวข้อหลักการเรียนรู้การเขียนโปรแกรม Scratch ใช่ไหม เนี่ยค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้หลักการในการเขียนโปรแกรมเนี่ยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 คือการทำงานแบบเรียงลำดับ นะคะโจทย์ก็จะมีอยู่ว่านะคะการจรดปากกาเตรียมวางรูปเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ 59 จากนั้น เปลี่ยนทิศทางทวนเข็มนาฬิกา 90 องศานะคะ แล้ว ก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าอีก 59 เปลี่ยนทิศทางไปอีก 90 องศานะคะ และทำเพิ่มแบบนี้ 2 รอบ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง ข้อนี้ให้นักเรียนดูนะคะ จะทำเป็นวิธีการ แสดงผลลัพธ์ว่ามันจะออกมาเป็นรูปอะไรเนาะ ให้นักเรียนค่ะดับเบิลคลิกที่คำว่าหน้าแรก แล้วก็หาตัวนี้เลยค่ะ เข้าใช้งานโปรแกรม Scratch นักเรียนสามารถคลิกได้เลยค่ะ แล้วมันก็จะดึงเข้าไปสู่หน้าการทำงานของโปรแกรม Scratch อันดับแรกนักเรียนจะต้องเพิ่มปากกาก่อน นี่ค่ะ นักเรียนเพิ่มปากกาเสร็จให้หาคำว่าจรดปากกาดึงนะคะ แล้วก็วางได้เลย แล้วก็ยกปากกาวาง แล้วไปที่การเคลื่อนที่ เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเลยค่ะ ที่ 59 แล้วก็หมุน หันนะคะอีก 90 องศา หันไปทางซ้ายอีก 90 องศา แล้วก็ เคลื่อนที่อีก 59 หมุนอีก 90 องศา จากโจทย์นะคะจะบอกว่าให้ทำซ้ำแบบนี้อีก 2 รอบ แล้วก็ดึงมาเลยเคลื่อนที่ 50 รอบที่ 1 หมุน 90 ค่ะ รอบที่ 1 แล้วก็เคลื่อนที่ 59 รอบที่ 2 แล้วก็หมุนค่ะ 90 องศา รอบที่ 2 ค่ะ เสร็จแล้วคลิกที่จรดปากกาค่ะ เพื่อดูว่าออกเป็นรูปอะไร นี่เห็นไหมคะ ออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้คือผลลัพธ์ของตัวโจทย์ค่ะ